สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมมาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วต้องทำกำไรกันทุกครั้งทุกทีไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะผู้ชมนะก็โอเคขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะโอเค add กันมาเยอะๆเลยมาเล่นกันมาทำกำไรด้วยกันดีกว่านะผู้ชมนะ <laughs> อ่ะโอเควันนี้ผู้ชมผมมาพร้อมทุนพร้อมทุนอะไรล่ะ พร้อมทุนนะครับผมพร้อมทุน 87,021 ตรงนี้เลยนะครับผมใช่ไหม 87,021 ตรงนี้อ่ะโอเคและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะผมดูจากกราฟแล้วเนี่ย เสือ and Tiger นี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะผู้ชมนะ รูเล็ตก็น่าเล่นเหมือนกันนะผู้ชมโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอเคเราเข้าไปที่เสือมังกรเลยดีกว่าไป โอเคพอเข้ามาแล้วนะครับผมพอเข้ามาแล้วรูปแบบการเล่นของเราแน่นอนว่าสวนบอทอยู่แล้วเจอกราฟนี้นะผู้ชมแล้วก็รูปแบบการเดินเงินเรา จะเดินเงินไปที่รูปแบบลาบูแชร์นะครับผมเน้นโจเร็วโจไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นจ้ะนะโอเคแล้วก็กำหนดกำไรเป้าหมายของเราวันนี้ผมจะกำหนดไปที่ เท่าไหร่ดีวันนี้ผมมาพร้อมทุน87,000 อันนี้ผมยังไม่ได้คิดในหัวเลยนะว่าจะกำหนดกำไรเป้าหมายที่เท่าไหร่แต่ดูจากการเราลองหาร3ดูก็จะตกประมาณ 20,000 นะครับผม 25,000 ประมาณนี้นะผู้ชม 25,000 ประมาณนี้นะ ได้อยู่อ่ะ 25,000 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กำหนดขาดทุนไม่เกิน 50,000 ประมาณ 75,000 นะครับประมาณนี้นะผู้ชมโอ้โหก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะ เอาเข้าไปอีกอ่ะ 78,000 ละกันประมาณนี้ ให้มันมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นนะครับผมประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวบอทถ้ามันมาตก 75,000 อย่างเงี้ยโอกาสทำกำไรเราสูงเลยนะ เราจะมีกำไรเยอะๆ <laughs> แล้วก็ชิปเริ่มต้นนะผมจะเริ่มต้นไปที่ 1,500 นะพอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็สร้างบอทเลยผู้ชม พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะเริ่มบอทนะครับเพื่อการเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคมาในตาที่94ตัวที่32เขาก็กำลังเล่นกันอยู่วันนี้เรายังไม่ลงนะเดี๋ยวรอเขาจบตานี้ก่อนนะโอเคผู้ชมมาในตาที่95ตัวที่32นะครับรอบนี้บอทบอกว่า Dragon มานะแต่เราสวนบอทไปนะเราลงไปที่ Tiger นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น Tiger ชนะไปเด้ผู้ชม <laughs> มารอบแรกก็มาแล้วนะครับผมกำไร 4,500 ตรงนี้เอาเด้เอาเด้นะชิปที่ลง 4,500 กำไร 4,500 ตรงนี้เลยผู้ชมโอ้โห มาถึงก็โชคโชคดวงดวงกันมาอะไรนะจ๊ะนะโอเคแน่นอนผู้ชมก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายคงต้องใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยอาจจะใช้ ระยะเวลา สักนิดสักหน่อยประมาณนั้นแหละนะครับผมน่าจะใช้หลายไม้อยู่นะโอเคเดี๋ยวผมจะ fast forward ไปแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนถึงกำไรเป้าหมายเลยนะครับผมโอเค3 2 1ไปเลย โอเคเอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวบอทเขาอยู่ทำงานแล้ว refresh หน้าสักรอบ ปั๊บนี่ผู้ชมโอ้โหกระเป๋าตังค์ผมผู้ชมดูกระเป๋าตังค์ผม 112,521 ตรงนี้ผู้ชมโอ้โห เหมือนจะมี get lucky ด้วยเนี่ยเอาเด้นะเดี๋ยวไปดูประวัติการเล่นนะครับเพื่อความชัวร์นะดูข้อมูลการเล่นสักหน่อยนึงนะปั๊บ นี่ผู้ชมเล่นจบไปทั้งหมด 20 รอบนะครับผมโต๊ะล่าสุด 31 นะชิปรวมล่าสุดก็ 12,000 กำไร 12,000 โอ้โห นี่เหมือนจะดุเดือดกันหน่อยนะเนี่ยโอ้โหหมด เนี่ยติดลบไปเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูสักครู่ นะสองหน้ามาเลย เล่นติดลบกันไปทั้งหมดก็ สูงสุดเลยนะติดลบสูงสุดเลยก็ 21,000 ประมาณนี้นะผู้ชม <laughs> เกือบแล้วนะเกือบแล้วตรงนี้นะเกือบไม่ได้เกิดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟรายได้สักหน่อยดีกว่าเริ่มต้นมาแล้วก็ได้แล้วครับกำไร แล้วก็เสียมาเสียมากำไรกำไรแล้วก็เสีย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 มาโอ้โหตรงนี้เสียหนักสุดใช่ไหมเนี่ย แล้วก็กำไรเสียกำไรจนมาจบตรงนี้นะผู้ชมรอบล่าสุดเลย 12,000 นะครับผมกำไรสะสม 25,500 ผู้ชมโอ้โหได้กำไรมากำไรในกำไรมา500นะครับผมแม่ ขอบคุณ BOTCHANA นะครับผมขอขอบคุณสำหรับทริปนี้นะครับผมทริปเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> ก็ให้กันมานะครับผมโอเคก็จบไปผู้ชมจบไปแล้วนะ ก็ตามกำหนดกำไรเป้าหมายของเราก็ครบถ้วนนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างผู้ชมสำหรับสูตรนี้ก็เอาไปลองกันใช้ดูได้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูกราฟกันด้วยให้ดีๆแล้วกันนะถ้าดูไม่ดีมาโทษผมไม่ได้นะครับเล่นเสียมานะผมบอกทุกครั้งทุกคลิปเลยว่าให้ดูกราฟกันดีๆนะก่อนจะลงก่อนจะเล่นนะถ้าวันไหนกราฟไม่ดีก็อย่าเล่นอย่าเสี่ยงเลยนะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะผู้ชมนะสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองเข้ามาทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยที่แอด BOTCHANA นะครับผมมีด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้นะครับโอ้มาทำกำไรกันดีกว่านะผู้ชม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ